10 อันดับพระใหม่ยอดนิยม ช่วงพ.ศ. 2560 ถึงปัจจุบัน อันดับที่ 1 หลวงพ่อรวย ปาสาติโก วัดตะโก อยุธยา พระกริ่งเหรียญรุ่นไตรมาสเหรียญรุ่นมงคลเศรษฐี กระแสแรงเพราะศรัทธาหลวงพ่อรวย และความขลังด้านโชคลาภ อันดับที่ 2 หลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ โคราช แม้ท่านละสังขารแล้ว แต่พระใหม่ที่จัดสร้าง เช่น รุ่นเจริญพร ยังได้รับความนิยมสูง อันดับที่ 3 ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณี สมุทรสงคราม โดยเฉพาะรุ่นสร้างโดย หลวงพ่ออิฐ พระทัจิตโต มีพุทธคุณด้านป้องกันสิ่งไม่ดี เรียกทรัพย์ อันดับที่ 4 พระกริ่ง พระชัยวัฒน์ หลวงพ่อจรัญ ทิศธรรมโม วัดอัมพวัน สิงห์บุรี แม้ท่านมรณภาพแล้ว แต่พระใหม่ที่ออกในนามวัดก็ยังมีผู้บูชาต่อเนื่อง อันดับที่ 5 หลวงพ่อพัด ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน นครสวรรค์ รุ่นจอมขมังเวท รุ่นเสาห้า เป็นกระแสแรง อันดับที่ 6 หลวงปู่บุตรดา ปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนาราม สระแก้ว เหรียญรุ่นมังกรคู่ รุ่นมหาเมตตา สายวิปัสสนากำลังเป็นที่นิยม อันดับที่ 7 เหรียญเจริญพร หลวงปู่แสน ปสันโน วัดบ้านหนองจิก ศรีสะเกษ รุ่นเจริญพรบนล่าง มีพลังเมตตามหาลาภ คนหากันมาก อันดับที่ 8 หลวงปู่ศิลา สิริจันโท วัดบึงกอก สกลนคร พระใหม่อย่างเหรียญพญาเต่าเรือน และเหรียญรุ่นเมตตามหานิยม ได้รับความสนใจ อันดับที่ 9 หลวงพ่อทอง สุทธสีโล วัดพระพุทธบาทเขายายหอม ชัยภูมิ พระใหม่ เช่น เหรียญรุ่นเจ้าสัวเศรษฐี และเครื่องรางสายเมตตามหานิยม อันดับที่ 10 พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร พม่า เชียงตุง วัตถุมงคลใหม่ เช่น รูปเหมือน ผ้ายัน ตะกรุด ได้รับแรงศรัทธามหาชน